ดี ข้อหาที่ อ้าว หายไปแล้ว ถ้างั้นฉันเป่าใส่บ้านหลังนี้ก็ได้ ปา ตายไปเลย อ้าว ตกแมปเฉย เอ๊ะ มีบ้านหลังไหนบ้างนะที่ให้เราฆ่าน่ะ เอ๊ะ หาแป๊บ หาแป๊บ เจอแล้ว แกมันจะมาทำไม อ๋อ ฉันมากระโดดโลดเล่นน่ะ พอบ้านหลังนี้ไม่ให้ฉันเข้า ฉันก็ขอฆ่าหน่อยละกัน ว้าย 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 ตาย ว้าย ว้าย อุ๊บ ไม่ได้ตั้งใจนะ เอ๊ะ นางเดินมาทางนี้ อย่าบอกนะว่า แบน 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 อยากตายไหมจ๊ะ แปด แปด ว้าย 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 สะใจจังเลย